ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเฉพาะเลย เราจะพาทุกคนนะคะ เที่ยวทรุมโซ่กันทั้งหมด 3 วัน 2 คืน ก็เดินทางออกจาก เกาะโลโฟเทนเนี่ยเข้าสู่ทรุมโซ่นะคะเพื่อนๆ ก็อันนี้คือวิวระหว่างทางค่ะ นี่ค่ะ สวยแบบตลอดทางเลย ตอนนี้นะคะเราถึงบ้านที่ทรอมโซเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าฝนตกนะคะอีกแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบ้านเราก่อน
เอาลงเลยไหม
เราจะนอนกันที่เมืองทรุมโซ 2 คืนค่ะ ปูจองมาจาก booking.com นะคะ ที่บ้านหลังเนี้ยก็ตกราวๆ 7,000 กว่าบาท ก็สะดวกสบายเป็นห้องชุดอพาร์ตเมนต์อย่างดีเลย มี 2 ห้องนอน แล้วก็มีเป็นโต๊ะอาหารเล่น แล้วก็ครัวแบบสะดวกสบายมากๆเลย
อันนี้นะคะ
เลยสะดวกใจ
นี่ค่ะ มุมสวยเนี่ยเราจะรอดูปรากฏการณ์แสงเหนือก่อน
โอ้ยดูจากวันนี้ยังได้นะเนี่ย
ใช่
เนาะ
นี่นะคะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำนะ ก็จะมี เครื่องซักผ้า ถ่ายแล้วจ้า เครื่องซักผ้านะ ที่อาบน้ำอันนี้ตู้เย็นนะคะ ตอนแรกก็ว่าหาตั้งนาน นี่
แต่เขาไม่มีน้ำยาล้างจานให้นะ เพราะว่าเขาเป็น
วิวบ้านเราคืนนี้นะคะ นอนดู ภูเขาหมู่บ้าน ตอนนี้เราถึงที่บ้านพักของเรานะคะ อยากจะบอกว่าอพาร์ตเมนต์สวยมาก และถ้าเกิดใครดูคลิปปูอยู่กำลังจะมี plan มาเที่ยวนอร์เวย์โลโฟเทนทรุมโซ และเดี๋ยวจะมีไปทั้งเบอร์เกนออสโล แล้วก็ฟรัมคือแบบครบจบในทริปเดียวเนี่ย ต้องกดติดตามปูไว้เลยนะ เดี๋ยวจะบอกทุกอย่างเลยนะ ทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็พักตรงไหนสวยตรงไหนราคาดี ที่พักของปูเนี่ย ตกคืนละแค่ 7,000 กว่าบาท สามารถอยู่ได้ 5-6 คนเลย เขาจะมีห้อง 2 ห้องนอน เป็นห้องสูทชุดอะค่ะ มีทั้งเครื่องครัวแล้วก็มีเครื่องซักผ้ามีเตาอบผ้าให้ด้วย แล้วเนี่ยดูวิวสิ เนี่ยเราอยู่ทอมโซ่เนี่ยสวยมาก แต่ตอนนี้ประมาณบ่าย 3กว่าเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้คือสว่างช้าแล้วก็มืดไวเหมาะแก่การล่าแสงเหนือ แต่ว่าต้องขอให้พระพิรุณนะคะ ปัดเป่าเมฆแล้วก็ฝนไปก่อนค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตที่ทรุมโซ่ค่ะ
รูปมันเล็กหน่อย
มาเช็คกัน หูนี่มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ
โอ้เอาไปกินไหม
สตรอเบอรี่ที่นี่นะคะ1กล่อง500กรัมครึ่งกิโลเนี่ย70 นอกตีไปนะ720 200กว่าบาทคือครึ่งกิโล โอเคเลือกเลยพี่ หยิบออกมา
ขอดู
ขอดูนิดนึงค่ะเป็นไง อุ้ยเยอะนะ 200กว่าบาทถูกมาก
สวยอันนี้ลูกสวย เดี๋ยวนะ อันนั้น
บลูเบอรี่นะคะก็ประมาณ
อันนี้ลูกไซส์มันจะเสมอ อันนี้ใหญ่ปนเล็ก
อันไหนก็ได้พี่เลือกถ้าบลูเบอรี่เนี่ยก็ประมาณ150บาทคือได้กระป๋องเบลเลอร์อย่างนี้เลยนะ สุดยอดเลย มาที่นี่ต้องกินผลไม้และมะนาวนะคะมะนาวก็จะเป็นเลมอนแล้วก็มะนาวเขียว เท่าไหร่อ่ะ70 นอกเหมือนกัน70 นอกกิโลหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเกือบ คือมะนาวเนี่ยกิโลละ200กว่าบาท เดี๋ยวปูแปลงเป็น ค่าเงินไทยให้ไว้ตรงนี้เดี๋ยวปูแปลงเป็นเงินไทยให้นะคะ มาดูราคาสินค้า ก็จะมี เดี๋ยวหาแซลมอน
แซลมอนอยู่นี่
ไข่เอาไปยังคะ โอเค
เอาไปอันเดียวนะเอาไปกี่อันปูจะเอากี่อัน
แซลมอนแซลมอนแซลมอนจึงดึง ตึงดึงแบบฐานเมื่อวานไม่มีเนาะ
ไม่มี
อันนี้เป็นข้าวโพดนะคะ ก็25 นอกนะก็จะมี2ชิ้น2ฝัก แล้วก็เป็นข้าวโพดกระป๋องก็มี ตกกระป๋องละ100 บาทอะได้3กระป๋อง ข้าวโพดก็ไม่ได้แพงมาก เมื่อตะกี้เราไปที่ร้านคูปใช่ไหมคะแต่ว่าร้านมันเล็กก็เลย หาที่ใหม่ก็มาได้เป็นยูโรสปาเนี่ยใหญ่มากและถ้าทางจะของเยอะและราคาดีด้วยให้ดู น่าจะมีเซลล์เยอะอะ เนี่ยทีเนี้ยใหญ่สะใจ ลด 30% ของเยอะมาก ถือค่ะ เนี่ยอันนี้ถูกกว่าร้านคูปอีกยูโรสปาเนี่ย พริกเหลือง เนี่ยมะเขืออู้มะเขือแบบ โลละ 54.90 นะคะ อุ้ยเห็ดอะไรนี่ เหมือนเห็ดหอม โอ้ อันนี้ เป็นคล้ายๆโยเกิร์ต แล้วก็ใส่พวกผลไม้เข้าไปนะคะ 60 น็อกตีปูตีให้นะ ก็638 180 บาท มีทุกอย่าง ไอ้หน่อไม้ฝรั่งก็ 44 น็อกนะคะ แล้วพวกกะหล่ำ โอ้โห นี่ค่ะ คือแบบ ปลาอะไรเนี่ย แบบเขาขาย fish มาแบบเนี้ย ชิ้นใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก เท่าไหร่เนี่ย 149ต่อกิโล นะคะ ก็ตกประมาณเท่าไหร่อะ 450 บาทโลละ มีทุกอย่าง อันนี้ lamb ค่ะ lamb ขาแกะ มี lamb ด้วยนะขาแกะ
194กี่บาทนะ194
ก็ประมาณ600เนื้อเหรอ
เนื้อถามราคาดู
อ๋อ ค่ะ
อ๋ออันนี้ลด40%ด้วย
อุ้ย ลดไปยังอ่ะ
อันนี้ลด40 150
อ๋อ ชีส โอ้โห อ่ะ ต่อเลยค่ะ ไอโลโฟเทนออเลตเนี่ย นี่ยี่ห้อเรา ที่เรากินเมื่อวาน 99 220 นี่ต่างกันยังไงอะเนี่ย มาเลยค่ะ นี่ประตูของดิฉัน ซื้อทุกวัน นี่นะคะ โห แต่ว่าแบบ แต่ลายเนี้ยสวย เรายกชิ้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อ ขนมเลก็มีนะ 54.90 น็อก นี่ค่ะ ร้านใหญ่มาก แต่อันนี้อร่อย ใครที่มานะ ขนมอันเนี้ยสีม่วงๆนะคะ ยี่ห้อนี้เลยอร่อย มันจะเป็นมันฝรั่งของเขาอ่ะ เนี่ย ราคา 37.90 น็อก นี่ค่ะ ไอติมน่ากินมาก
ไปจ่ายเองไหมล่ะทำแบบฝรั่งไหม
จ่ายเงินกัน อันนี้ถุงแซลมอนเขาจะให้แพ็คมาแบบนี้ แล้วเราก็จะต้องใส่ถุงของเราเอง แพ็คกิ้งเองนะคะ ช่วยเหลือตัวเอง โอเค โอเค นะคะ ก็จะมีตู้ ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ เข้าบ้านกันดีกว่า ก็ได้ปลาแซลมอนอีกแล้ว เอาจริงๆทริปนี้นี่คือแซลมอนจุกๆ คือตามคอนเซปต์เลยกินแซลมอนทุกวัน แล้ววันนี้เป็นชิ้นเบลอ ฝนยังมีปล่อยๆอยู่เลยนะเนี่ย
มาชมบรรยากาศยามค่ำคืนกันบ้างนะคะ นะคะนะคะนะคะ ชา ว้าว นี่ค่ะตู้เย็นเรานะคะ3 วัน 2 คืน <laughs> เดี๋ยวทำให้ไปหมายถึงตำแตงน่ะจะกิน
ไม่ใช่จะสับไปให้ไงปูตำมันใหญ่พี่ทำมันน้อยๆอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
เคี้ยวสบาย
นี่ค่ะ
เอาน้ำอะไรเนี่ย
ปลาแซลมอน อันเนี้ย โลครึ่งนะคะ 1.448 เกือบโลครึ่งนะคะ288เนาะ
ปุ๋ย
ยังไม่ทำน้ำแข็งเลย
จะมีทำไมวะเนี่ยขวดได้เยอะ
ใครจะกินน้ำนี้อู้กินไหม
หอมมาก
เลือดเราดีกว่า
โอ้ยหนังนี่เราเอาไป
ถ้ามีเลือดเราดีกว่าเนาะ
อันนี้ตกประมาณ 900 บาท
เอาลงแล้วสวย เดียว
ไม่ผสม
900 บาท
ไม่จ่ายสิ
ทันไอ้นั่นน่ะ มาแล้ว
ออโรล่ามาแล้วเหรอพี่
มาแล้ว
มา
นี่เลยนี่ ส้มด้วยนี่เราอยู่นี่
ส้มแล้วส้มบ้านเราแล้ว
โอ้
ดิดูดิ
ย
สอง
ไม่ขายเลยนี่ ทั้งเขียวทั้งส้มไปเต็มเครื่องเลยนี่
ต้องดีๆเรามาส่ง
อุ้ยแดงคืนแดงคืน
แดงมาอีกแล้วเหรอ
มาอยู่นี้มาอยู่นี้ นี่มาหมดเลย
ต้องให้เมฆมันโป่งๆก่อน ตัดเมฆไป ทำแซลมอนไปก็เช็คแสงเหนือไปนะคะ ลด
มาตอนนี้มาตอนนี้มาตอนนี้แล้ว
จานชามที่บ้านเนี้ยเขาก็เยอะมากเลย
มาแล้วตอนนี้มาแล้ว อ๋อ
แซลมอนอีกแล้วนะคะ ช่ำๆ
เช้าวันนี้ก็เข้าสู่ day 8แล้ววันเวลาผ่านไปไวมาก เมื่อเช้าเราก็กินเป็นข้าวต้มไก่ฉีกนะคะ แล้วก็กินกาแฟอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็นี่ค่ะ วิวจึ้งมากเลยนะ ตรงบริเวณตรงข้ามกับที่พักของเราเนี่ยมันตรงข้ามห้องเลยอะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น เมื่อคืนเนี่ยไม่เจอแสงเหนือ เจอแต่เมฆนะคะ แต่ว่าเช้านี้เนี่ยเจอไฮไลท์เลย super highlight ของเมืองทรอมโซเลยนะเนี่ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มันล้อมภูเขาไปเลยนะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวจุดไฮไลท์ต่างๆ ในเมืองทรอมโซไม่ว่าจะเป็น
Arctic Circle
ไปโบสถ์ Arctic Circle ด้วยนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันนะคะ วันนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เจาะเฉพาะทรอมโซ นี่เราเสียงดังไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลืมไปว่าข้างบ้านไม่รู้ตื่นหรือยัง <laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ติดตามไปเที่ยวด้วยกันนะคะ จิบชาหน้าบ้านเราค่ะ โอ้ มีเครื่องบิน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน เครื่องบิน เนี่ยเครื่องบินจากทรอมโซ airport ก็ไม่ไกลจากที่พักเรานะ พรุ่งนี้เรา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เฮ้ย จิบชาดูนกดู วิวนะคะ เพื่อนๆ ตอนนกบินผ่าน ตอนนี้ประมาณ 9:30 แต่ว่ามันไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่หรอก ช่วงนี้พระอาทิตย์แทบจะไม่ทำงานเลย สดชื่น ช่วงนี้คนที่แบบว่าจะตามล่าหาแสงเหนือ โอกาสมันแบบ 50-50 นะ 50 แรกเนี่ย มีโอกาสเห็น เพราะว่า มันมืดนาน สว่างช้า แล้วก็มืดไว เวลากลางคืนเนี่ยมันจะเยอะมาก 19 ชั่วโมงอ่ะ มันมืด 19 ชั่วโมงอ่ะ แล้วแสงเหนือเนี่ย มันขึ้นอยู่กับปัจจัยพวกเมฆนะคะ ก้อนเมฆนี่สำคัญที่สุด แสงเหนือมันมาแน่ๆ แต่อยู่ที่ว่าท้องฟ้าเราอ่ะมันจะเปิดให้เราเห็นหรือเปล่า ขนาดเรามาหลายวันนะ เราเพิ่งจะแบบได้รูปแสงเหนือ2คืน คืนแรกเนี่ย เราไปได้กันที่ แถวหมู่บ้านโอนะคะ คืนแรกเลย ขนาดมีฝน แต่ก็ตอนคืนฟ้าเปิดก็โชคดีไปนะ มีดาว ถ้ามีดาวแล้วก็ท้องฟ้ามืดสนิทนะ โปร่งๆ มีดาวนะ คือโอกาสเห็นแบบ 99% เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเปิดมาแล้วแบบเจอเมฆนะ เซ็งมาก ทีเนี้ยวุ่นทั้งคืนเลย เดินไปเดินมาคอยเช็คแสง คอยเช็คเมฆ แต่เอาจริงๆอ่ะบ้านเมืองสวยมากนะ ถ้าเรามาแบบชั่วครั้งชั่วคราวอ่ะแบบ มาเนี่ยมาเที่ยวสักครึ่งเดือนเดือนนึงอ่ะปูว่ากำลังดีแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาอยู่ที่นี่เลยใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่นี่เลยอ่ะ ก็ลำบากเหมือนกันนะอากาศหนาวๆแบบเนี้ย บ้านเรามันก็ร้อนจัดไง ร้อนจัดเราก็ยังกระโดดเข้าห้องแอร์ได้ใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยแบบคือหนาวจัดแบบโหออกไปข้างนอกก็โคตรหนาวเลย มาเที่ยวนานๆไกลๆนะคะแต่โชคดีว่าบ้านของ ฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีพวก เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าอะไรให้พร้อมนะแล้วที่นี่ยิ่งดีเลย มีราวตากผ้าแบบเซ็ตใหญ่ด้วย <laughs> เผื่อใครที่แบบว่ามาเที่ยวนานๆนะไม่ต้องแบบแบกเสื้อผ้ามาเยอะนะเชื่อปูแบกของกินมาดีกว่า
อันนี้ของปูใช่ไหมคือว่าลืมอ่ะเสื้อของ
อะไรอ่ะ
จำเสื้อตัวเองไม่ได้ของปูเนาะอันนั้นเนาะเสื้อดำ
ไม่ของกางเกงหนูกางเกงไม่ใช่เสื้อ แบกพวกของกินมาดีกว่าค่ะเพราะว่าค่าครองชีพที่เนี่ยค่อนข้างแพงแล้วเราก็มาซักเสื้อผ้าเอา เรียบร้อย
ขอยืม
ได้เวลาออกจากบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยว กันต่อ ปิดไฟให้เขาเรียบร้อยนะคะเราเป็นคนดี โอเค เนี่ยค่ะบ้านก็จะเป็นลักษณะแบบอพาร์ตเมนต์ที่แชร์กันใน ก็จะมี เอ้า ล็อกแล้วอย่างนี้มันล็อกแล้วมันเป็นประตูแบบ อิเล็กทรอนิกส์อัตโนมัติ เห็นไหมตกจริง เล่นเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้เบอร์3อันนี้เบอร์4นะคะ
แสงหมด
ทดสอบระบบจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะหมุนไปหมุนมาอยู่นานนะ ก็เสียตังค์ทุกที่นะคะเขาก็จะมีเครื่อง เนี่ย เครื่องจอดรถนะคะ โอ้สรุปก็คือ ที่จอดรถเสียตังค์ทุกที่นะคะ ในเมืองนะ เดี๋ยวเราเดินเล่นกันค่ะตรงแค่1 ชั่วโมงก็โอเคแหละเสียค่า parking ไป เครื่องแต่ว่า อันนี้ก็จะเป็นหอสมุดนะคะ ห้องสมุดนะคะ โห วันนี้ได้เดินเมืองแล้วนะ ดีใจมาก สวยเลย อันนี้สวยเลย นี้เราก็มาเดินบริเวณรอบๆเมืองนะคะ เมื่อกี้เลาะมาจากถนนคนเดินอะสักนิดหนึ่งนะ ก็จะเป็นพวกท่าเรือนะคะ แล้วก็มีแบบบ้านคล้ายๆกับไอเมืองเบอร์เกนอู้น้องหมาน่ารักจังเลย น้องหมา นี่ค่ะ แอมตรงนี้อยู่หน้าท่าเรือน่าจะแพงน่าดู นี่ท่าเรือทอมโซ่นะคะเสียดายมันฟ้าปิด ไม่งั้นถ่ายรูปน่าจะสวยมาก นี่ค่ะ โอ้ ตรงนู้นเขาก็จะมีแพเล็กๆ นี่ขนาดเรือเขานะคะ เป็น EV
ยังไงยายก็เอาเบอร์โทรยายมาแล้วระบุวันอะไรเวลาให้หนูแล้วหนูจะให้เบอร์ติดต่อได้
เขาจะต้อง ชาร์จแบต นี่ค่ะ ชาร์จแบต
ไปเท่าไหร่เนาะ
อันนี้ก็จะเป็นซาวน่านะคะ ซาวน่าแบบ ก็ว่ายน้ำนะ
อันล่างบนอัน
นี่ค่ะ ซาวน่านะคะ
Lady กับ gentleman
อ๋อ
เอา gentleman นั่งดู lady
วันนี้วันอาทิตย์นะคะ หลายร้านค้าก็ปิด แล้วตอนนี้โบสถ์ตีระฆัง แล้วก็ด้านนี้จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นใหญ่นะ ตรงข้ามกับอะไรเนี่ยเปเปอร์พิซซ่านะคะ นี่ค่ะ ไส้กรอกกวางเรนเดียร์เนื้อนะคะ ที่ทรอมโซนะ เนี่ยก็จะอยู่ตรงแถวแถวโบสถ์เลยนะคะแม่ Hello,
Hello.
Hi
can I have a two hot dog?
Which one would you like? I need to know.
Reindeer
Reindeer, reindeer, yeah.
Reindeer.
Two เนาะ
And
Two.
Two
Any drinks?
yeah, two. Yeah,
Any drinks?
Hot wine
hot wine.
Hot wine.
Oh,
Two.
one.
One
One with almond.
Yeah.
โอเค
Okay. Oh, inside.
Yes?
Okay. Yeah.
But you need to stay here to drink that.
อ๋อ
No take home เนาะ
No, you cannot.
Cannot เนาะ
It's illegal to do that.
อ๋อ
อ๋อ
You need to stay here.
โอเค
โอเค โอเค
แต่เฮียเนาะก็
Okay, so now.
just drink
So now any toppings that you want on the hot dog.
อือฮึ topping
อะไรเดีย
What do you want on that?
อ๋อ
Can you recommend? <laughs>
We have onions, potato salad, beetroot, ketchup,
Mix,
mustard.
mix, mix.
Make it?
Yeah.
All right.
อืม
อ๋อเป็นเพราะมันเป็นไวน์มันเป็นไวน์ป่ะเลยต้องกินในนี้
อ๋อ โอ เค
So here, so it's gonna be 205.
โอเค
You can tap your card right there, please.
เดี๋ยวครึ่งเนาะ
อืม
เราคนละครึ่งเนาะ
อืม อันนี้คือไส้กรอกกวางเรนเดียร์นะคะ แล้วก็ เราสั่งเป็นไวน์มามันเป็นไวน์ร้อนนะคะ เขาบอกว่าไวน์เนี่ยกินข้างนอกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นกฎหมายนะคะ จะต้องนั่งดื่มด้านในนะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ ไวน์ค่ะ
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวเราชิม อันนี้เราจะ mix มานะคะ ใส่มาแบบทุกอย่างเลยนะ
เขามีกระดาษทิชชู่ให้อยู่นะ
อร่อยนะ อร่อย ไส้กรอกอะถ้าไม่บอกว่าเป็นกวางเรนเดียร์ก็ไม่รู้คล้ายๆไส้กรอกเนื้อ โอเคนี่นะคะ วิวเมืองทอมโซ เขาก็จะมี ไอจักรยานสกูตเตอร์ นะ แล้วก็ตรงนี้คือโบสถ์ค่ะ โห วันอาทิตย์นี่คือแอลกอฮอล์ไม่ขายวันอาทิตย์ จะได้แบบเป็นความรู้
เรียนรู้ไว้ก่อนเนาะ
เออ <laughs> วันอาทิตย์นะคะ ที่ทรอมโซนะ ทุกอย่างปิดหมด ไม่ขายแม้แต่ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะคะ แต่ว่าจะมีแค่เฉพาะร้านโจ๊กเกอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เปิด และก็ไม่ขายแอลกอฮอล์ในวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ใครที่แบบว่าอยากจะมา drink drunk เนี่ย ให้ซื้อเตรียมไว้เลย ตุนไว้เลย นะคะ มื้อนี้นะคะเป็น ชาบูสองหม้อเลย ต้มน้ำซุปจาก เขาเรียกว่าซี่โครงไก่เนาะ
ซี่โครงไก่กระดูกหมู
ซี่โครงไก่กระดูกหมูนะคะนี่แล้วก็วิวแบบ
ซี่โครงหมูกระดูกไก่
จ้ะโอเค วิวก็ประมาณนี้นะคะ มีราวตากผ้านะ มีวิวหลักล้านนะคะ แล้วก็กินแบบนี้เลย ไปเริ่มเลย
เฮ้ยมันมาเพิ่ม
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาแค่เพียงไม่ถึง2 ทุ่มนะคะเพื่อนๆ วันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ ปูอยู่ที่ทอมโซตอนนี้คือตื่นเต้นมาก แสงเหนือเนี่ยเริ่มให้โชว์เราตั้งแต่ทุ่มกว่า เพราะว่าตอนแรกอะพอหัวค่ำไม่ถึงหัวค่ำสิเพราะที่นี่มันมืดเร็วตั้งแต่บ่าย 3นะคะ ช่วงเย็นเนี่ย 5-6 โมงเย็นเนี่ยเมฆเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ แต่โชคดีมากวันนี้ไม่มีฝนเลยนะ ก็เลยลุ้นว่าคืนนี้ต้องมาแน่นะ แล้วก็พอทุ่มครึ่งเนี่ยปูไปเช็คอยู่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านเราคือขึ้นแบบขึ้นสนุกสนานขึ้นซ้ายขึ้นขวาแบบ กรี๊ดกันตลอดเลยค่ะ คือแบบไม่เคยเห็นมันขึ้นสนุกขนาดนี้ และนี่เพิ่งหัวค่ำนะคืนนี้เราจะไม่นอนเลย เอาจริงเราจะเฝ้าหน้าบ้านหลังบ้านเราตลอดเวลาเลยนะ โอ้ยขอให้เจอแบบเปี้ยงเปี้ยงฟ้าระเบิดเดี๋ยวจะเอารูปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าปูถ่ายวิดีโอเนี่ยมันไม่ค่อยชัด เดี๋ยวขอเก็บเป็นรูปภาพกันแล้วกันจ้า
รูปภาพแสงเหนือจากเมืองทรอมโซหน้าบ้านหน้าระเบียงเราค่ะ สวยกระจายแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วตอนที่มันขึ้นเป็นริ้วนะคือแบบกรี๊ดเลยอ่ะ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งเมืองค่ะ เท่ากับว่าโลโฟเทนทรุมโซเนี่ยเราได้เจอแสงเหนือทุกที่เลย
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะในการล่องขับรถล่องเที่ยวโลโฟเทนแล้วก็ Tromso พอเราจะเอารถมาคืนนะคะเราก็มาจอดที่ลานจอดข้างสนามบินได้เลย หน้าสนามบิน ข้างในเลยแหละ มันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ปั๊มหนึ่งชื่อว่าปั๊มเคนะคะ เราก็เติมเต็มถังก่อนมาคืน แล้วก็พอเราเข้ามาในสนามบินไม่ต้องตกใจนะคะเพื่อนๆว่าจะเอาไปคืนรถตรงไหนนะคะ เขาจะมีป้ายบอกเลยว่า อันเนี้ยของเอวิส ด้านหน้า อันนั้นเมื่อกี้เป็นของซิกนะคะเอวิสแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นของยุโรปคาร์นะคะ เนี่ยเขาจะมีป้ายบอก เพราะฉะนั้นไม่ต้อง กังวลงงว่าจะจอดตรงไหน เพราะมันเป็นสนามบินเล็กๆนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราจะเอากุญแจไปคืนกัน <laughs> แล้วก็เสียค่าปรับด้วย อยากจะจ่ายไปเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าเราอ่ะไปจอดตรงที่ในเมืองนะคะ ตรงนั้นอ่ะจะมีแต่ค่าจอดเนี่ยเต็มไปหมดเลย ยังไงจอดในเมืองก็โดนนะคะ แล้วปูก็ไม่ได้กดสติกเกอร์ในการจ่ายตั้งแต่ต้นไง มันก็เลยเด้งเป็นคูณ2นะคะ
โอ้ย2 องศานี่มันสุดยอดเลย
เนี่ย อันนี้เขาก็จะมีของ เราเอวิท bucket car return แต่ว่ามันก็ยาวไปแล้วอะ น่าจะได้แหละ เดี๋ยวเราเอากุญแจรถมาคืน ตอนนี้2 องศาค่ะ เนี่ย ด้านในก็จะมีทุกบริษัทเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปคืนตรง bucket จะต้องเช็คอินนะคะ แล้วก็ print tag กระเป๋า แล้วก็มาแปะเอาเองนะคะ ปกติเนี่ยแอร์บ้านเราหรือว่าประเทศอื่นๆ เขาก็จะแปะให้เรียบร้อย อันนี้ก็ต้องแปะด้วยตัวเองก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ <laughs> หมุนไปหมุนมา แปะเป็นไปทั้งใบเลยก็แล้วกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราต้องไป drop กระเป๋าเองด้วยนะคะ นี่นะคะ ก่อนอื่นเราก็ เลือกไปที่รูปกระเป๋า แล้วเราก็ยิงบาร์โค้ดด้วยตัวเองนะคะ ยิง tag แล้วมันไปเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ การ drop กระเป๋าด้วยตัวเองนะคะ นี่ โอ้ แล้วมันก็จะขึ้นสายการบินของเรา บินภายในไปต่อเมืองเบอร์เกนนะคะ ของเราด้านหลังเราขึ้นนี่เลย โอ้ นี่ค่ะ bye bye Tromso
ตอนนี้เข้าสู่ครึ่งทางครึ่งทริปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ถูกใจไหมคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ปูด้วยนะ หากใครอยากจะอุดหนุนปูนะคะ ไปที่เพจ Miracle Tour Thailand Guide Poo ปูมีขายทัวร์จอยทั่วโลกก็มาจองทัวร์กับปูได้นะจ๊ะ